อันจี้ล่ะพี่น้อง พุ้นฮังบักใหญ่หนึ่งพุ้น ได้เลย โอ้ อยู่หม่องปลายนิ้วผมพุ้น ได้แล้ว โอ้ พุ้นครับ หม่องพุ้นละ ฮังบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย จั่งใดล่ะสิได้ นี่กกชมพู่ครับผม ข้างโรงงาน ได้มาแล้วแน่แล้วล่ะครับ สองสามฮัง นี่หักเอาแนวนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮังหนึ่งครับนี่ นี่ละ ไข่บ่มีอยู่ ฮังใหญ่อยู่ บ่ทันมีไข่ครับผม นี่อยู่นี่อีกครับ มันบ่มีไม้แหย่ นั่น ฮังมดแดง ทุกปีมันไข่อยู่ได้อยู่นี่ อยู่ต้นนี่ล่ะ กกม่วงนี่ล่ะ มีฮังบ่ล่ะ มีฮังก็สิบ่ไข่ดอกครับนี่ เป็นแบบนี้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พาเบิ่งตามต้นไม้แล้วก็พามาเบิ่งในถังครับผม แบบนี่ครับผม เป็นนางกระปกครับผม คือเป็นแม่เป้ง แม่เป้งอ่อนนะครับผม แต่ถังบ่น้อยเลยครับนี่ ปูนถังบักใหญ่หนึ่ง ได้หลายเติบอยู่นะ ละครับ เป็นถ้วยพุ่นละ พรานจําเป็นครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ครับผม ลูกอีสานพรานจําเป็น ครับ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ชมคลิป